สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้โปรแกรม PSS นะครับ วันนี้จะสอนเรื่องเกี่ยวกับการ ดูภาพย้อนหลัง แล้วก็ backup ภาพออกมานะฮะ ขั้นต้นนะครับ เปิดโปรแกรม PSS นะครับ ไปที่หัวข้อ Playback นะครับ เลือก Device นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามีอยู่กี่ site นะครับ ผมยกตัวอย่างมาสัก site หนึ่งนะครับ กล้องนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละ site นะฮะ ในนี้มีอยู่4กล้องนะครับผมเลือกมาสัก site หนึ่ง จุดสำคัญนะครับก็คือ Query Mode นะครับ ให้เลือก Sort by Time นะครับ เพราะเราจะใช้การเลือกแบบช่วงเวลานะครับ วันที่นะครับก็เลือกได้เลย ในนี้ผมจะลองเลือกดูสักช่วงเวลา นะครับ เอาเป็นบ่ายโมงนะฮะ ถึงบ่ายโมง10นาที นะครับ ขั้นตอนต่อไปกด Search ครับ นะครับ ถ้ามีไฟล์ภาพอยู่นะครับ Result ก็จะออกมาเป็น นะครับข้อมูลของวันนั้นก็คือเริ่มตั้งแต่เป็นของวันที่ 22 เดือน 10 2012 นะครับ เวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง 22 เดือน 10 2012 เวลา บ่ายโมง10นาทีนะครับ ถ้าต้องการจะดูภาพให้กด play นะครับ จะเห็นว่าภาพนะฮะขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกดูภาพใหญ่นะครับ ถ้าต้องการที่จะเร่งให้เร็วขึ้นนะครับ ก็สามารถเร่งได้โดยใช้ปุ่ม forward นะครับ จะเห็นว่ากด 1 ครั้งเป็นคูณ2นะครับ 1 ครั้งเป็นคูณ4นะครับ 1 ครั้งเป็นคูณ8นะครับ ถ้าต้องการจะลดให้เหลือ นะครับ เท่าเดิมก็กด slow นะครับ โอเค เมื่อเราเห็นภาพแล้วนะครับ เราอยากจะเซฟบันทึกข้อมูลออกมานะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้ stop ก่อนนะครับ ครับ stop เสร็จแล้วเราก็มาที่ปุ่มข้างล่างนะครับ จะมี to AVI to download นะครับ สองปุ่มนี้มีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ขั้นต้นลองกด to AVI ก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้ง นะครับ เลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ กด to AVI นะครับ โปรแกรมจะถามว่าจะเซฟไว้ไหน ในนี้เราจะเซฟไว้ใน desktop นะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังทำการ ดาวน์โหลดไฟล์ภาพมาเก็บเอาไว้ในเครื่องของเรานะครับ ครับหลังจากเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการปิดโปรแกรมนะครับลองไปดูที่หน้าเดสก์ครั้งหนึ่ง นะครับไฟล์ภาพก็จะมาแล้วนะครับก็เปิดด้วยโปรแกรมดูคลิปด้วยทั่วๆไปได้เลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นวันที่ 22 เดือน 10 ปี 2012 นะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงนะครับ โอเคก็จะเห็นว่ามันมีไฟล์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ดูนะครับ ก็คือการดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ที่ได้เนี่ยจะเป็นไฟล์นามสกุล ของตัวโปรแกรมนะครับ ต้องทำการมาแปลงไฟล์ภาพอีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่งั้นต้องเปิดด้วยโปรแกรมของตัวเองนะครับ เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ขอสัก 5 นาทีนะฮะ ครับ search ดูนะฮะ ครับ ครับคราวนี้เราจะดาวน์โหลดดูนะครับ ก็ นะครับ รอสักครู่ ครับเมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูไฟล์ภาพกัน ครับไฟล์ภาพจะเก็บไว้อยู่ใน นะฮะ MyCom นะฮะ อยู่ในไดรฟ์ C นะครับ อยู่ใน PSS นะฮะอยู่ใน Record นะครับ โอเคนะครับนามสกุลที่โปรแกรมมีก็คือ DAV นะครับเวลาเปิดโปรแกรมเนี่ยก็ต้องใช้โปรแกรม Player นะครับที่แถมมากับตัว แผ่น CD ในเครื่องนะครับ ครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะ snapshot ภาพมาไว้ได้นะครับ วิธีการ snapshot ก็คือกดรูปมือนะฮะที่มีคำว่า snapshot นะฮะกดดูครับกดหนึ่งครั้งนะครับ ไฟล์ snapshot ก็จะมาเก็บไว้อยู่ในนะฮะตัว โปรแกรม Player นะครับ อยู่ในโปรแกรม Player นะฮะ นะครับอยู่ในหัวข้อของ Picture นะครับ นะฮะ ก็จะเห็นว่า ไฟล์ภาพที่เรา snapshot มาได้นะฮะอันนี้ก็สามารถจะไลฟ์ส่งให้ตำรวจได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดาวน์โหลดเป็น AVI จะไม่สามารถที่จะ snapshot ได้นะครับส่วนถ้าเรา ต้องการที่จะ convert to AVI นะครับก็ทำได้ผ่านโปรแกรมตัวนี้ก็คือกดที่ตัวนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ AVI นะฮะ convert to AVI กดหนึ่งครั้งครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะ เราก็สามารถเอาไฟล์นี้ไปหรือที่เกี่ยวข้องได้เลยนะครับโอเคครับนี่ก็จบเรื่องการ สอนการใช้โปรแกรม PSS สำหรับการบันทึกนะฮะแล้วก็ดูภาพย้อนหลังเพียงเท่านี้ครับขอบคุณ